ทำ croque-monsieur ค่ะ มีอยู่ 3 อย่าง มีขนมปังนะคะ ขนมปังแผ่นแล้วก็ ชีสฝอย เนย แล้วก็ เนยจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็แฮมค่ะ แฮมแผ่นใหญ่ หมดนะคะ จะใช้แฮมแท่งแทน จะทาเนยลงไปที่ขนมปังของเรานะคะ มันจะได้หอมอร่อยอร่อยน่ากิน เนี่ยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ถ้าใส่ไข่ก็จะเป็น ครอกมาดาม นี่เป็นผู้ชายนะคะ ไม่ใส่ไข่ เราก็ใส่ แฮมของเราลงไป พอดีเลย 4 อัน 4 อัน 5 อันพอดี แต่มันเค็มค่ะ อันนี้เป็นแฮม ใส่ลูกมะกอกด้วย แล้วเขาทำรสชาติเค็มมาก นี่ค่ะ ลูกมะกอก เราก็จะเอาแค่นี้ เราก็ใส่ชีสลงไป ใส่ชีสฝอยลงไปค่ะ ชีสฝอยนี้ก็ เค็ม <laughs> เนยก็เค็มนิดหน่อย ประมาณนี้นะคะ เอาแค่นี้ เพราะว่าวันนี้ชีส มีถุงเดียว ชีสมีถุงเดียว เดี๋ยวต้องไปโรยหน้ามันอีก พอแค่นี้ก็แล้วกัน ด้านใน เสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดด้วย ขนมปังค่ะ ปิดด้วยขนมปัง แล้วก็เอาไปจี่นะคะ เดี๋ยวจะเอาเนยทาก่อน เนยทากระทะก่อน โอเค ได้ละ โอเค จะจี่สองอันก่อนก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า ทำไมสองอัน <laughs> เดี๋ยวไปทำอีกสองอัน เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างเป็นสีน้ำตาลแล้ว เราก็จะโรยชีสด้านบนไป เยอะ <coughs> จุ่ม โอ้โทษขอโทษค่ะ ช่วงนี้ เป็นหวัด ไม่ยอมหาย <coughs> จุ่ม ข้างบนนี้ก็ใส่ไปเยอะๆเลยก็ได้นะคะ มันจะอร่อย เสร็จแล้วเราก็จะกลับด้านค่ะ ก็ใช้มือก็แล้วกันนะคะ มีค่ะ ตะหลิวมีแต่ว่า ไม่ถนัด ประมาณนี้ค่ะ รอให้ชีสเขา ละลาย แล้วก็ ถ้านี้เป็นสีน้ำตาลนี้ก็ กรอบๆไม่ถึงกรอบค่ะ แต่ว่ามันก็ กริลเนาะย่างเขานิดหน่อยก็จะอร่อยแล้วค่ะ ซีวัน น่าจะได้ละ ก็ตักเขาออก ติดอะไรคะ ติดเนย ติดชีสด้วยกัน เนี่ยค่ะ ชีส ก็จะละลายด้านบน นะคะเอาอีกนิดนึง อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ชอบชีสเยิ้มๆหรือว่า ชีสกรอบๆแห้งๆกรอบๆแบบนี้ เรียบร้อยนะคะ มาจะใส่จานกันค่ะ ถ้าชีสเยอะกว่านี้มันก็จะ เยิ้มเต็มเลยนะคะ ชีสเยิ้มๆก็จะอร่อยอะค่ะ นะคะทุกคน ประมาณนี้นะ โอเค งดงาม งดงามค่ะทุกคน ก็กินเคียงกับผักไปนะคะ ใครมีซุปมีอะไรก็กินได้ บอน appétit.